แม่ของผมเป็นแม่ค้าขายข้าวเหนียวไก่ทอดอยู่หน้าปากซอยเล็กๆซอยหนึ่งในชุมชนแออัดกลางกรุงเทพที่ซึ่งเสียงรถเมล์เสียงเด็กวิ่งเล่น และกลิ่นควันจากเตาย่างไก่ผสมกับกลิ่นท่อระบายน้ำเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ประจำวันแม่ผมไม่เคยมีสามีที่ชัดเจน ผมไม่เคยเห็นใครมาเยี่ยมแม่เลยสักคน ในช่วงที่ผมโตมาแม่เลี้ยงผมคนเดียว ตั้งแต่ผมยังเดินไม่ได้จนกระทั่งผมจำความได้ผมก็เห็นแม่ตื่นตั้งแต่ตี 4ไปตลาดหอบของพะรุงพะรัง กลับบ้านมานั่งหั่นไก่คลุกแป้งตั้งเตาทอดแล้วก็ยืนขายข้าวเหนียวไก่ทอดทั้งวันใต้ร่มผ้าใบผืนเล็ก ฮ่าฮ่าที่เก่าและขาดแม่ไม่เคยบ่นอะไรให้ผมฟังเลยแม้แต่ครั้งเดียวตอนเด็กผมภูมิใจในแม่มากผมเคยคิดว่าโตขึ้นจะเป็นเหมือนแม่ขยันสู้งานมีเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้ด้วยตัวคนเดียววะ แต่เมื่อผมเริ่มเข้าโรงเรียนผมเริ่มรู้จักคำว่าอาย เพราะเด็กในห้องหลายคนหัวเราะ เมื่อเห็นแม่มารับผมด้วยรถเข็นขายของบางคนเอาเศษข้าวเหนียว ที่แม่ผมแจกฟรีให้เด็กๆมาแซวว่า จนยังกล้าแจกบางคนพูดต่อหน้าแม่ว่า แม่มึงเหม็นน้ำมัน และในวันหนึ่งที่ผมจำได้ไม่มีวันลืมเพื่อนคนหนึ่งพาแม่เขามารับมาด้วยรถยนต์คันใหญ่ เขาหันมามองแม่ผมแล้วกระซิบกับอีกคนว่า แม่ใครวะเหมือนคนเก็บของเก่าเลยคำพูดนั้นทำให้ผมเริ่มเปลี่ยนไปผมเริ่มไม่อยากให้แม่มารับที่โรงเรียนผมเริ่มโกหกแม่ว่าครูให้กลับเอง หรือมีงานกลุ่มกับเพื่อนผมเริ่มขอเงินแม่มากขึ้น เพราะไม่อยากเอาข้าวเหนียวไก่ไปกินที่โรงเรียนเดี๋ยวโดนแซวอีกผมเริ่มพยายามเก็บเงินเอง เพื่อซื้อชุดนักเรียนใหม่ๆ กระเป๋าใหม่รองเท้าใหม่ เพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าผมมาจากบ้านแบบไหนผมเริ่มห่างจากแม่แม้แม่ยังคงตื่นเช้ามืดเตรียมไก่หั่นหุงข้าวเหนียวคลุกแป้งทอดไก่ขายของ เหมือนเดิมทุกวันแม่มักเอาเงินกำไรทั้งหมดมานับใส่มือผมแล้วพูดแค่ว่า ลูกต้องได้เรียนสูงๆจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนแม่คำพูดนี้ผมเคยได้ยินจนเบื่อ เพราะผมไม่เคยบอกแม่ว่าผมไม่ได้อยากเรียนเพื่อหนีความลำบากของแม่แต่หนีความอายที่แม่เป็นคนขายของทอดริมถนนมากกว่า เมื่อผมสอบติดมัธยมปลายโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพผมดีใจมาก เพราะผมคิดว่าผมจะหนีจากภาพลักษณ์เดิมได้สักทีโรงเรียนนี้อยู่ห่างจากบ้านหลายกิโลเมตร และมีแต่เด็กจากบ้านรวยๆมาเรียนกันผมขอแม่ย้ายไปอยู่หอใกล้โรงเรียนแม่ก็พยักหน้าแล้วบอกว่าถ้าเพื่ออนาคตลูกแม่ยอมหมดะผมไม่รู้ว่าแม่ไปกู้หนี้ยืมสินจากใครหรือแอบเอาทองเส้นเดียวที่แม่มีไปขายหรือเปล่า เพราะหลังจากนั้นแม่ก็เริ่มโทรมลงเรื่อยๆน้ำหนักลดตัวดำเกรียมจากการยืนทอดของกลางแดดทั้งวันแม่ส่งเงินให้ผมทุกเดือนบางทีก็โอนให้ก่อนกำหนดด้วยซ้ำผมไม่เคยโทรหาแม่เลยสักครั้งเพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าแม่ผมเป็นแม่ค้าผมเคยโกหกเพื่อนในโรงเรียนว่าพ่อแม่ผมทำงานราชการต่างจังหวัดบางคนถามว่า ทำไมไม่มีใครมาเยี่ยมเลยผมก็บอกว่าพ่อแม่ไม่ว่างยุ่งกับงานผมเริ่มเปลี่ยนนามสกุลให้ไม่เหมือนแม่ผมไม่เคยกลับบ้านแม่ แต่ช่วงปิดเทอมผมอ้างว่า มีติวมีเรียนพิเศษทั้งที่จริงผมไปเดินห้างกับเพื่อนกลัวว่ากลับไปแล้วจะต้องช่วยแม่หั่นไก่ทอดของหรืออยู่กับกลิ่นน้ำมันที่ผมอยากลืมให้หมดจนกระทั่งวันหนึ่งผมได้รับจดหมายจากโรงเรียนว่าค่าเทอมของผมยังไม่ครบผมโทรหาแม่ครั้งแรกในรอบหลายเดือนเสียงแม่ยังใจดีเหมือนเดิม แม่พูดว่าลูกไม่ต้องห่วงนะแม่จะไปหาวิธีมาให้แล้วอีกวันเดียวกันนั้นผมเห็นโพสต์ใน Facebook ของเพื่อนบ้านที่บ้านเก่าเป็นรูปแม่ผมยืนอยู่กลางแดดหน้าเตาทอดไก่พร้อมข้อความว่า แม่คนนี้ขายไก่ทอดทั้งชีวิต เพื่อส่งลูกเรียนแต่ไม่เคยเห็นลูกมาหาเลย ผมรู้สึกแปลบในใจแต่ก็รีบเลื่อนผ่านเหมือนไม่เคยเห็นอะไร หลังจากนั้นแม่ก็โอนเงินมาให้ผมครบตามจำนวน แต่ไม่โทรหาผมอีกเลยผมจบม.6 ด้วยคะแนนดีได้โควต้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยรัฐบาลชื่อดังผมรู้สึกดีใจ แต่ไม่อยากบอกแม่เพราะกลัวว่าแม่จะอยากมาถ่ายรูปวันรับปริญญา ผมพยายามวางแผนหาทางกันไว้ล่วงหน้าเลยว่า จะบอกแม่ว่า ไม่มีงานรับปริญญาไม่มีพิธีอะไรทั้งนั้น ผมไม่รู้เลยว่าในเวลานั้นแม่ล้มป่วยแล้วแม่มีเนื้องอกในมดลูกที่โตขึ้นเรื่อยๆ และแม่ยังคงขายของทุกวันทั้งที่ปวดท้องแทบจะยืนไม่ไหว ผมไม่รู้เรื่องนี้เลยสักนิด เพราะผมไม่เคยโทรหาแม่อีกเลยตั้งแต่วันนั้น และแม่ก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ใครฟังนอกจากพูดว่า ลูกเรียนดีแม่ก็พอใจแล้ว ผมเรียนมหาวิทยาลัยด้วยเงินที่แม่ส่งมาให้อย่างสม่ำเสมอบางครั้งผมยังคงเรียกร้องเงินเพิ่มจากแม่ด้วยข้ออ้างต่างๆ ไม่ว่า จะเป็นค่าอุปกรณ์เรียนค่าหนังสือค่ากิจกรรมค่าทัศนศึกษา ทั้งที่บางอย่างผมเอาไปซื้อของใช้หรูหรา หรือไปเที่ยวกับเพื่อน และแม่ก็ยังโอนให้ผมทุกครั้ง โดยไม่เคยปฏิเสธ ผมไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่แม่ให้ผมนั้นแลกมาด้วยเลือดเนื้อเหงื่อ ไคลและสุขภาพของแม่เองวันหนึ่งผมกลับบ้านด้วยความจำเป็น เพราะอาจารย์ให้ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับชุมชนผม จึงเลือกที่จะกลับไปถ่ายทำย่านบ้านเก่าของตัวเอง แม่ไม่รู้มาก่อนว่า ผมจะกลับผมไม่ได้บอกใคร และตั้งใจจะไม่เข้าไปหาแม่ด้วยซ้ำ เพราะแค่จะไปถ่ายแล้วกลับแต่วินาทีที่ผมเดินผ่านซอยบ้านเก่าเสียงทอดไก่ดังชาชาและกลิ่นควันน้ำมันที่ผมพยายามลืมตลอดหลายปีกลับลอยมาปะทะจมูกผมมองไปทางร้านเล็กๆนั้นแล้ว เห็นร่างของแม่ที่ผอมแห้งทรุดโทรมผิวดำคล้ำก้มหน้าทอดไก่ ด้วยความเหนื่อยล้า ผมเกือบเดินหนีไปแต่ก็เผลอยืนนิ่งจ้องอยู่ตรงนั้นราวกับเวลาหยุดเดินแม่เงยหน้าขึ้นมาเห็นผมดวงตาของแม่เบิกกว้างก่อนจะมีน้ำตาคลอแม่พูดแผ่วเบาว่า ลูก กลับมาแล้วเหรอผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยได้แต่พยักหน้าเบาๆแม่รีบปิดเตาแล้วลากเก้าอี้ให้ผมนั่งหยิบไก่ทอดร้อนๆใส่กล่องให้โดยไม่ถามแม้แต่นิดว่าทำไมผมถึงกลับมาไม่ต่อว่าไม่ตำหนิมีแค่รอยยิ้มที่เหนื่อยล้า และคำถามเดียวคือเรียนหนักไหมลูก ผมกินข้าวเหนียวไก่ทอดคำนั้นด้วยความรู้สึกที่ปะปนระหว่างความอร่อย และความเจ็บปวดเพราะมันคือรสชาติที่ผมเคยหนีมาตลอด แต่วันนี้มันกลับอบอุ่นกว่าทุกมื้อที่ผมเคยกินในร้านอาหารแพงๆหลังจากกินเสร็จแม่หยิบซองเล็กๆ ออกมาให้ผมบอกว่าเก็บไว้เผื่อใช้จ่ายตอนใกล้จบ ผมเปิดดูแล้วพบว่ามีเงินสดปึกหนึ่งเป็นเงินเก็บที่แม่สะสมมาผมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจุกอยู่ในอกอยากร้องไห้แต่ก็ฝืนไว้แล้ว ผมก็รีบลุกหนีออกมา เพราะทนไม่ได้ที่จะต้องมองหน้าแม่อีกต่อไปด้วยความรู้สึกผิดคาใจหลังจากนั้นผมกลับไปเรียนต่อ และทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ภาพแม่ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวผมตลอดผมเริ่มรู้สึกตัวเองไร้ค่าที่สุดในโลก จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนผมคนหนึ่งโทรมาบอกว่าเห็นข่าวแม่ผมในเพจชุมชนเพจนั้นโพสต์ภาพผู้หญิงคนหนึ่งล้มอยู่หน้าร้านขายไก่ทอดมีคนเขียนแคปชั่นว่า แม่ค้าคนนี้ล้มทั้งยืนขณะกำลังทอดไก่ เพื่อหาเงินส่งลูกเรียนแต่ไม่มีลูกอยู่ข้างๆสักคน ผมเปิดดูแล้วภาพนั้นคือแม่จริงๆแม่ถูกหามอส่งโรงพยาบาล โดยไม่มีใครติดต่อญาติได้ เพราะแม่ไม่มีเบอร์ของผมติดตัวผมนั่งนิ่งไม่รู้จะทำยังไงผมไม่กล้าแม้แต่จะโทรถามโรงพยาบาลจนเพื่อนอีกคนส่งเบอร์มาให้แล้วบอกว่า มึงจะรอให้แม่ตายก่อนเหรอถึงจะไปหา คำพูดนั้นเหมือนตบหน้าผม ผมรีบเก็บของและนั่งรถกลับบ้านทันทีพอถึงโรงพยาบาลผมเห็นแม่นอนหลับอยู่บนเตียงในห้อง ICU สภาพโทรมจนแทบจะไม่ได้หมอบอกว่าแม่ปล่อยเนื้องอกทิ้งไว้นานเกินไปจนมันลุกลาม และติดเชื้อรุนแรงงอถ้ารักษาช้ากว่านี้อีกนิดเดียวแม่อาจไม่รอดผมนั่งข้างเตียงแม่ทั้งคืนจับมือแม่ไว้แน่นน้ำตาไหลไม่หยุดผมขอโทษแม่ในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่แม่ยังไม่ได้ลืมตาขึ้นมา แต่ในตอนเช้าแม่ค่อยๆลืมตาขึ้น และกระซิบเบาๆว่าลูกหิวไหมแม่มีเงินอยู่นิดหน่อยในกระเป๋าไปซื้ออะไรกินนะลูก ผมร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใครแล้วก้มลงกราบแม่ทั้งน้ำตาแม่ยิ้มอ่อนๆแล้วพูดว่าไม่เป็นไรลูกแค่เห็นหน้าลูกแม่ก็ดีใจที่สุดแล้ว